กลางอาณาเขต ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่คุ้นเลยฮะ นักเรียนมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ โคริโนะ พอดีว่าฉันต้องมาจัดการอาจารย์ในเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ โอ้ นี่คงจะเป็นความสามารถที่เธอเคยพูดเอาไว้สินะ แหม อาจารย์นี่ก็ แต่คงพูดมากไม่ได้แล้วล่ะค่ะ หนูคงต้องรีบจัดการอาจารย์ แล้วต้องไปช่วยเพื่อนๆอีก แต่อาจารย์ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ มันก็เข้ามาสิคะ โอ้ย เฮ้อ อาจารย์นี่ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากแฮะ ต้องปลดปล่อยพลังตั้ง 5% กว่าจะเอาอะไรออกมาได้ แต่เอาเหอะ กำจัดตัวปัญหาไปอีกหนึ่ง จะว่าไป โอ้ ต้องรีบกลับแล้วเหรอเนี่ย งั้นก็คงต้องเก็บหัวเก็บไอ้นี่ไปด้วยเหรอนะ เอาไว้เป็นของขวัญให้ผอ. ผอ.คงชอบของขวัญนี้ละมั้ง เอาหัวไปด้วยสิกว่า งั้นก็ไปกันเลยไหม กลับไปหาเพื่อนๆกันดีกว่า